อยากกินอันไหน โอ้ อยากกินเปียก พี่เนยซับ ไอแมววายร้าย อยากกินเปียก อยากกินเปียก มันหล่นแล้วเห็นไหมเนี่ยฮะ อยากกินเปียก ไอแมววายร้าย ทำไมอ่ะฮะ ทำไม ทำไม เกลียดแมว เกลียดแมวจริงๆเลยฮะ เกลียดแมว เกลียดจริงๆเลย ดูสิ ดูความฉลาดของมัน อ่ะ ไหน อ่ะ โอเค